คนมันเก่งอยู่ไหนมันก็เก่งครับ ยกเว้นอยู่แมนยูว้ายการเปิดตัวสุดร้อนแรงครับของราสมุสฮอยลุนกับนาโปลี ใช้เวลาเพียง สิบสี่ นาทีเท่านั้นครับ ก็เบิกสกอร์แรกให้กับนาโปลีได้แล้ว เรามาดูสถิติของราสมุสฮอยลุนครับกับนาโปลีนัดที่เจอกับฟิออเรนติน่ากันสักหน่อยแล้วกัน ลงเล่นไปทั้งหมดใน เจ็ดสิบสาม นาทีครับทำได้ หนึ่ง ประตู จ่าย key pass หนึ่ง ครั้ง สัมผัสบอล สามสิบสอง ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวล เก้า ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันเก่งนะเนี่ย คุณภาพจริงๆครับ ขอให้รักษาฟอร์มดีๆ อย่างนี้ไปนานๆแล้วกันนะ ราสมุสฮอยลุนเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันให้คนเขาเสียดายนะ เป็นไงเพื่อนๆผีแดงเสียดายไหม คอมเมนต์มาได้ ตัวดีๆแบบนี้ปะโถมันเกิดอะไรขึ้นกันวะ